ไทบ้านข่อยเว้ายากยากบ่อยากฉีดวัคซีนเพิ่นว่าเพิ่นย้านตายพะนะ กับผู้จังหนึ่งถ้าฉีดวัคซีนคุณภาพดีสูตรใหม่ว่าซั่น
ข่อยสิเว้าให้ฟังเด้ออ้าย นั่นเป็นความเข้าใจผิด วัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ได้ฉีดเร็ว เพราะกันป่วยรุนแรง กันตายจากโรคโควิดได้สูงถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ วัคซีนทุกอันมีคุณภาพได้รับการรับรองจากองค์กรอนามัยโลก ส่วนการตายอีหลีบ่แม่นตายญ้อนวัคซีนก็มีคนตายจากโรคหัวใจล้มเหลว ปีละ 230 คน ป่วยปีละ 1,300 คน ตายจากโรคสมองตีบตันปีละเกือบ 500 คน การเหมารวมว่าตายเพราะฉีดวัคซีนมันบ่แม่นเด้อ้าย เพราะผลพิสูจน์คนตายหลังจากฉีดวัคซีนเกิดจากเหตุโรคของแต่ละคนเด้อจ้า
ข้าสั่นก็ให้พวกเฮาพากันไปฉีดวัคซีนกันหลายๆเด้อ พอพยาบาลอสม.เพิ่นประกาศให้คนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ให้ไปฉีดวัคซีนอยู่ที่อนามัยกับโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ไปไปเฮาพาพี่น้องไปฉีดวัคซีนหลายๆเด้
ไป พากันไปฉีดวัคซีนกันเด้ อ
อ
คนกาฬสินธุ์มีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยมาตรการการฉีดวัคซีนให้เร็วและมาก การป้องกันการติดเชื้อขั้นสูงสุดแบบรอบด้าน สถานที่สะอาดปลอดภัย และการคัดกรองโควิด -19 ATK สม่ำเสมอ